วันนี้ผมมีวิธีการสังเกตเพื่อที่จะดูว่าข้อความไหนที่มันเป็น fake news หรือมันเป็นเว็บปลอมนะครับ ถ้าท่านเจอคำพวกนี้หลีกหนีไปไกลๆเลยนะครับ คำแรกครับ คุณคือผู้โชคดี กรุณาคลิกลงทะเบียนด่วน คำที่สองครับ บัญชีของคุณถูกแจ้งปิด คลิกเพื่อตรวจสอบข้อมูลของคุณที่นี่ คำที่สามครับ โปรดอัปเดตข้อมูลของคุณเพื่อยืนยันการใช้งาน ที่ลิงก์นี้ครับ คำที่สี่ครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของระบบ คลิกที่นี่เพื่อ Active สถานะของคุณ คำที่ห้าครับ ดาวน์โหลด mobile application หรือการดาวน์โหลดแอปรุ่นล่าสุดได้แล้ววันนี้ คลิกที่นี่เพื่อดาวน์โหลด คำที่หกครับ บัญชีของคุณต้องสงสัยและกำลังถูกขโมยข้อมูล กรุณาคลิกเพื่อตรวจสอบ คำที่เจ็ดครับ การปรับปรุงระบบของเราทำให้ข้อมูลของคุณสูญหาย คลิกยืนยันตัวตนด่วนที่ลิงก์นี้ครับ นี่คือคำที่เมื่อปรากฏขึ้นแล้วมันคือเว็บปลอมที่จะทำให้พวกเราเสียทรัพย์ได้โดยง่าย อย่าหลงเชื่อนะครับผม